สีขาวดูดีมีระดับครับคันนี้ สวัสดีครับ ผมก๊อฟสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาชลบุรีแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นำมาฝากแล้วกันสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี หกสิบ คันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวเนาะดูสะอาดตาดูดีดูมีระดับกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมแม็กแต่งด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวรถ ความสวยงามความสะดวกสบายที่มีมาให้ เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบๆคันเลยแล้วกันนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าของเขาสวยงามนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้ายาวไปถึงไฟด้านหน้าเลยนะครับ เป็นแนวเดียวกัน ผมว่าดูดีนะ ข้างล่างก็จะมีเหมือนรังผึ้งมาให้นะครับ ตรงใต้กระจังโครเมียมตรงนี้ ล้อแม็กคันนี้นี่เป็นขอบ สิบห้า นะครับ ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ ก็ต้องเรียกว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ สวยงามกันเลยนะแม็กนะฮะ Honda City นี่เขาออกแบบด้านข้างนะฮะ มาให้เป็นเหมือนช่องลมนะครับ ช่องลมด้านข้าง น่าจะช่วยเรื่องการทรงตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ไฟท้ายคันนี้ใหญ่โตมากๆนะครับ ดูดีครับผม ด้านท้ายก็ดีไซน์ลงตัวนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับสเกิร์ตด้วยนะครับ รอบๆคันนะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็สวยงาม มีไฟทับทิมด้านหลังให้ด้วย เดี๋ยวผมจะพามาชมด้านในกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า ดูมีระดับมากนะครับ คันนี้ข้างในเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้ ระบบไฟฟ้าก็มีมาให้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ก็มีกระจกปรับไฟฟ้า ระบบแอร์ก็ยังเป็น manual อยู่ หน้าจอก็จะมี แอล อี ดี แล้วก็มีเข็มในตัว ระบบวิทยุเครื่องเสียงก็มาตรฐานมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ต้องบอกว่าข้างในนี่ผมรู้สึกว่ากว้างนะครับ กว้างสะดวกสบายนะครับ ผมว่าเหมาะอยู่นะ ผมนี่เป็นคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ น้ำหนัก แปดสิบ กว่าๆ ก็นั่งแล้วก็ไม่อึดอัดอะไร ถือว่ากำลังพอดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ผู้หญิงก็ขับสบายนะ ผู้หญิงยิ่งตัวเล็กๆ ผมว่ากว้างสำหรับผู้หญิงเลย ผมลองมานั่งข้างหลังห้องโดยสารก็สะดวกสบายนะครับ สองคนนี่สบายเลย ถ้ามีนั่งสามคนก็น่าจะโอเค น่าจะรับได้ไปได้นะครับ เดินทางไกล น่าจะหายห่วงเรื่องความอึดอัด ข้างหลังห้องสัมภาระก็กว้างนะครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่มาให้ด้วย เดิมๆนะฮะคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า i-VTEC ของ Honda เขานะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับความทนทานประหยัดน้ำมันของ Honda เขานะครับ ใช้มาอย่างยาวนานนะครับ จับคู่มาพร้อมกับ เกียร์ ซี วี ที เกียร์อัตโนมัติที่ต้องเรียกว่าเป็นเกียร์ประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นเกียร์แบบสายพานแปรผันนะครับสำหรับ ซี วี ที นะครับจับคู่มากับเครื่องยนต์ของเขาลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Honda City คันนี้ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ยังไงก็ติดต่อมาหาเรานะครับ คันนี้เป็นฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ติดต่อเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ